ผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้เจอกับ
นี่นี่เอื้อยนี่คนลาว
พิธีกร เอฟ ซี ลุงพลเป็น
อยู่แขวงยังครับนี่
สปปลาวนะครับผม
อยู่อยู่ปากซัน
อ๋ออยู่ปากซัน
สี่สิบเก้า
ยัง ฮะ
สี่สิบเก้า
โอ้
เลย
สี่สิบเก้าบ่ครับ
โดย
แม่นอหลีบ่
โดยขน่อย
เลย
เอ้าก็
เอาทักทายเป็นภาษาลาวหน่อยครับผม
เจ้าสบายดี
โอ้เจ้าสบายดี คุณลุงสี่สิบเจ็ดครับ
สบาย
โดยเห็นฟังลุงตลอด
โอ
หูเรื่องลุงอยู่
้ โดยโดยสะ
สาวลาวสวยเนาะครับเนาะ
กดไลค์ให้น้อง
เพิ่นมาจากเพิ่นมาจากอัน เพิ่นเพิ่นว่าแขวงอย่างของเมื่อกี้นี่เฮาลืมแขวง
แขวงอะไรยังอะจำปาดงเหรอเฮ้ย
บ่แม่น อยู่จากก็
<laughs> จำปาสัก
บ่แม่น
เฮ้อ
เว้ากับอันนั้นน้องเขาบอกว่า
แขว
ผ่าน
นึกว่าแขวง
ว่าเขาไป
<laughs> มุกรับมุกหน่อยดิ
ทางอุบล ก็เลยบอกว่าน้องบอกว่าผ่านทางบ้านลุงพล
ครับ
แวะไป
เดี๋ยวเดี๋ยว อันย้ำๆไปทางพุ้นนะครับเพราะว่าด้านนี้ไม่เห็นเชิญเชิญด้านนั้น
ไปแล้ว
เพราะว่าทางนี้
เอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ยังไม่ถึงแปดนาทีเลยครับผม
ทางนี้จะได้เห็นด้วยเออ
ป้าแตนอยู่ไหน
ครับหอบของ
ลูกป้าแตน
ถ่ายกับป้าด้วย
มามาจากแขวงอย่างก็พี่เอ้ย
อยู่ปากซัน
โอ้อยู่ปากซัน
ปากซัน
ปากซันนี่ลงไปทางอุบลมันบอก
โอ้
ที่ซื้อ สปปลาว อาที่ยูทูบนะที่ว่าหญิงลาว
ชื่ออะไรนะ YouTube ช่องอะไรนะ
หญิงลาว
หญิงลาวเออเดี๋ยวจะไปติดตามครับผม หญิงลาว
เจ้าขอบใจหลายๆเด้อไปก่อน
ครับ มาถ่ายรายการอะไรเอ่ย
โชคดีครับนี่
เราทำช่องทีวีแบบ
อ๋อ
เกี่ยวกับ
การ
บ้านๆพื้นบ้านเนาะ
การท่องเที่ยวเหรอ อืม
โอ้
อ๋อ นี่เหรอช่องทีวีเนี่ย
อันนี้เป็นน้องคนไทยเจ้า
ไทยไทยบ้านนาเนี่ยอ๋อ
ครับ
อ๋อครับผม
ไทยบ้านทีวี
อ่า
น่ารถตู้ไทยบ้านทีวีจอด
ครับขอบคุณครับโชคดีครับโชคดีครับ
อ๋อ
กันครับ
ไปแวะเรา
อืม ไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ลาวนะครับผม
เป็นจุดศูนย์รวมไง จากสปปลาวนะมามา
แล้วแล้วแล้วคุณลุงสิครับลาวตอนใดมาสิ
ลุงเหรอ ลุง
กลับลาวบอก คุณลุงสิครับลาวตอนใดอยู่อยู่คุณลุงอยู่แขวงยังครับนี่
แฟนจำปาดง
<laughs> แขวงจะประดงเลยคอย บอกเจ้าอยู่
เดี๋ยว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 
เจ้าบ่รับมุกเนาะ
มีทุกคน
มีเบอร์ก็น่าจะดีนะคุณลุงใส่เบอร์ด้วย
ทีมเราหรอกเขา
ใส่เบอร์ด้วยน่าจะดีนะ
ก็เหมือนกับไอ้ ลำวงเมื่อวานนี่แหละเอาของมาด้วย
ใครอ่ะ
กำลังกำลังเผา นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเขามาด้วย
เอา
เอาเรามาอยู่
ไม่ไม่ไม่ได้นัดกัน ไม่ได้นัดกันลุงลุงไม่ได้นัดครับผม ลุงไม่นัด
กำลังหาช่องพี่เขาอยู่
อ๋อ
ทุกทุกครั้งถ้าเกิดว่าเราทำกิจกรรมไป ใส่เสื้อกัน
อืม
ไป
อืม อ้าวสปปลาว โอ้มาอีกแล้วครับสปปลาว
ครับสวัสดีครับ
นี่คือยายเพี้ยนปากประแดก
สวัสดีครับสวัสดีลุงพลสวัสดีครับ
เอาเอาหาคนดังมาเจอคนดังก่อน
อันนี้คือ
ตั้งใจเอาคนนี้แหละมาเป็นพิธีกร
โอ้ย
ครับ พิธีกรช่องไหนครับอ๋อมาด้วยกันใช่ไหม
มานำกัน
อ๋อมา
มาด้วยกัน
สิไปไทยรายการที่นี่อยู่เมืองปากซี
ครับ
เลยสิลาดไปออกช่องเมฆ
ครับ
ค่ะ
อืม
วันนี้เราอยู่ด้วยกันมานานมากแล้วครับ เราทำวิทยุด้วยกัน
พออนุวัฒน์
กับพี่เหรอ
ครับ
อ๋อถึงว่า
นี่ ก่อนอยู่อาสยามนักร้องอาสยาม
จูงกันมาเลย
ให้ยายก่อน
ชื่อนักจัดรายการคือยายเพี้ยนปากประแดก
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อยู่ช่องอาสยาม
คนดังคนดังนี้ดังมาก
ยายเพี้ยนปากประแดก
คือ เป็นนักร้องเก่าใช่ไหม
เป็นนักร้องด้วยเป็นนักจัดรายการวิทยุด้วย
นักร้องที่ร้องเพลงแด่ดวงวิญญาณฮันนี่ให้กับฮันนี่ศรีอีสานแต่ก่อน
อืม
เขียวกบชอบนะจ๊ะ
เขียวเขียวกบชอบนี่แหละคือตัวเขานี่แหละครับเขียวสยามวงคำจันทร์เขียวหลายเขียว
เอาตตอนนี้ไปอยู่ลาวแล้วป่ะ
บ่อยู่ปากคาดอยู่ช่องไทยบ้านทีวียาเกตเพชรนะจ๊ะ
อยู่ทีวี
ครับ
ค่ะ แล้วก็อ๋อผ่านไปอยู่บ้านยังก่อนที่
พี่ป่ะครับ
ที่พ่นไปอยู่
จำปาดงเหนือ
เออจำปาดงเหนือเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปอยู่
ครับ
สิไปกราบไปไหว้อยู่
ปัก ปักไว้ที่วังปู่ปาริจิต
บางปู่เนาะโอสาธุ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 
ครับนี่นี่นี่ครับเนี่ยเนี่ยปาริจิตนคราชที่เราใส่กันนะ
โอ้ดีดีมากดีมาก ลุงพลนี่ดังเด้ สายบุญสายบุญเนาะ
วันนี้เราไปมอบ
ดีใจดีใจ
เราไปมอบน้ำกับ
มอบน้ำ
อาหารกลางวันกับให้โรงเรียน
โอ้จ้ะจ้ะวันครูวันเด็ก
น้ำประมาณห้าร้อยแพ็คเราเอาไป
ห้าร้อยแพ็คจากสายบุญลุงพลในใจงามอยู่แล้วนะฮะก็ดีใจที่ได้เจอลุงพลนะจ๊ะ
ครับผม
ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยพออนุวัฒน์แล้วก็สายบุญทุกๆท่าน
เช่นกันครับ
ครับ
ด้วยจ้ะสาธุค่ะ
ครับ
พอดีจะเดินทางต่อ
สมพรปากเด้อครับเด้อ
เดินทางต่อครับ
ขอบคุณพอเดี๋ยวไปเยี่ยม
ครับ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 ผม
ผมก็จะไปต่อเหมือนกัน
จ้ะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไปไปถึงปากเซมากี่กี่โมงครับ
ยังยังไม่ทราบสมมุติว่าไปถ้าช่องเม็กมันค่ำก็จะนอนแถวนั่นแหละหลังจากนั้นก็ข้ามไปมีจำปาสักมีอัตตปือแล้วก็ปากเซ
จากนี้ ครับ
ไปไปสามเมืองเนี่ยก็ก็จะกลับมาทั่วอุบลอำนาจทีนี้
ครับ
จ้ะ เยี่ยมยามคนที่กินสมุนไพรไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปเรียนสนุกสนาน
ไปลองเพลงความบอลมาครับ
แม่นจ้ะ
จากเพลงครับไปเราไปแต่ละที่
บ่หาเพลง
หาเพลง
บ่หลายดอกมันนักร้องหลายคน
เพลงใหม่เขาเพราะมากเลยนะเพลงอะไรนะเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงใหม่นี่ชื่อเพลงอะไรฮะเพลงอะไรตอนนี้เพลงอะไร
นักร้องดังเขาก็ร้องก้อนนักร้องบ่ดังกันที่หลัง
ของพี่อะ
อ๋อในถ้าในคลิปก็เขียวสยามวงคำจันทร์ชื่อเพลงยาล้างใจนะจ๊ะ
อย่าล้างใจ
ยาล้างใจกับยายเพียนปากประแดกร้องกันสิมีเพลงสีเข่าที่ที่ไอ้คลิปพม่าเขาเอาไปเต้นสีเข่านะ เออแล้วก็เลี้ยงหลานซ้ำเท่าจ้ะ
ขอเพลงสีขาวสักท่อนได้บ่คะ
ไปเด้อไปสีเข่าได้อีหล่ะแม่บอกว่าให้ไปสีเข่าสีเข่าแล้วเอาหำมานำดู โอเคลุงพลพออนุวัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ต้องเจอกันไทยบ้านนอก
โอ้ รับมุกทันนะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
หาตอนจบ อ่ะ
อย่าลืมสีเขาเด้อเสด้อ
อย่าลืมสีเข่าอย่าอย่าลืมอะไรนะอย่าลืมอะไรอย่าลืม
อย่าลืมสีขาว
อย่าลืมสิโอ้โห ลุงไทยบ้าน
เดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดู
โอ้ยดู
เดี๋ยวต้องไปหาฟังนะ
สนุก น่าจะเป็นจังหวะสนุก
เป็นนักร้องดัง
ฟัง
เดี๋ยว
คลายเครียดได้
เดี๋ยว
ใช่
ไปเล่น
เป็นเพื่อนเคยร่วมงานกับพี่นวัด แต่ว่าเราก็ไม่รู้รายละเอียด
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้จะมีไหม
คลิปสิบคลิปสิบแปดบวก
โอ้ทำผ่อนหมุน
ไม่ไม่โอ้ลง
อันนี้คือบาททางเดินป่ะอย่ามาชนกาแฟค่อยเด้
เขาไม่ได้เอาไปซื้อกาแฟก่อนเด้อจ้ะขยำรวงข้าวนะสรุปแล้วก็คือข้าวก็ยังไม่ได้กิน
อ๋อโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel เลยครับโอ้ เอามากินกาแฟที่อเมซอนกา คาเฟ่นะ อ่ะ